พลพรรคนักปรุง Home Cook
ในช่วงนี้นะครับเอแคร์ก้อนเล็กๆเหมือนที่เราเคยทานตอนเด็กๆเนี่ยครับกำลังเป็นกระแสกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยอยากทำกับเขาบ้างแต่เอแคร์สูตรนี้ครับจะมากับเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันถึงสามรูปแบบนะครับมีตัวแป้งตัวไส้ที่เป็นลักษณะของลาวาแล้วก็เคลือบมาด้วยช็อกโกแลตนะครับสูตรที่เราจะทำวันนี้ผมตั้งชื่อง่ายๆครับว่าเอแคร์ช็อกโกแลตลาวาครับเราจะมาทำส่วนประกอบของตัวแป้งเอแคร์กันก่อนนะครับเราใช้ไข่ทั้งหมดสามฟองนะครับตีให้เข้ากันไว้ก่อนเลยสำหรับส่วนประกอบของไข่เนี่ยครับเราอาจจะใช้ไม่หมดสามฟองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่ เราผสมตัวแป้งถ้าเผื่อเขาได้เนื้อสัมผัสที่โอเคแล้วเราจะหยุดทันทีไข่ไก่เข้ากันดีแล้วนะครับเราจะมีส่วนประกอบของแป้งสาลีและผงโกโก้เราใช้ผงโกโก้สีเข้มของทิวลิปนะครับร่อนเตรียมไว้ก่อนครับ ในหม้อนะครับเราจะใส่เนยน้ำสะอาดน้ำตาลทรายเกลือ แล้วก็นำไปตั้งไฟให้เดือดดีครับ ดูนะครับให้ส่วนประกอบของเนยเนี่ยทั้งหมดละลายดีปิดไฟครับยกออกจากความร้อนเสร็จแล้วนะครับใส่ส่วนประกอบของแป้งทั้งหมดลงไปแล้วรีบใช้ช้อนไม้นะครับคนครับผม พอคนเสร็จนำกลับมาตั้งไฟนะครับโดยใช้ความร้อนต่ำนะครับแล้วเราก็จะผัดแป้งของเราให้แห้งลงนะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีครับการผัดแป้งให้แห้งนะครับจะทำให้เวลาที่เราใส่ส่วนประกอบของไข่เนี่ยเราใส่ได้มากขึ้นยิ่งเราใส่ไข่ยิ่งเยอะมากเท่าไหร่นะครับเวลาที่ไปอบเนี่ยเขาจะพองตัวแล้วก็ฟูได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับแค่ไหนเราถึงรู้ว่าใช้ได้แล้วนะครับลองดูนะครับบริเวณก้นหม้อจะเคลือบเป็นฟิล์มบางๆใช้ได้แล้วครับหลังจากนั้นนะครับเราคนให้ส่วนประกอบเนี่ยเขาคลายความร้อนเล็กน้อยนะครับไข่ตัวนี้มีทั้งหมดสามฟองนะครับเราจะค่อยๆใส่ลงไปครับใส่ลงไปทีละน้อยนะครับเป็นการปรับอุณหภูมิของตัวแป้งก่อนพอเข้ากันดีแล้วค่อยใส่ส่วนต่อไปครับ เราจะใส่ไข่จนส่วนผสมของเราเนี่ยครับมีลักษณะประมาณนี้นะครับเวลาเราใช้ช้อนตักแล้วเรายกขึ้นนะครับตัวแป้งเขาจะค่อยๆย้อยลงนะครับแล้วก็ทิ้งตัวเป็นสามเหลี่ยมด้านล่างแบบนี้นะครับอันนี้ใช้ได้แล้วนะครับไข่ของเราเนี่ยเหลืออยู่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก็เท่ากับว่าพลใช้ไข่ไปประมาณเกือบสามฟองแต่ไม่ถึงนะครับเวลาที่เราใช้ถุงบีบใช่ไหมครับเราก็ต้องตัดปลายของถุงบีบเนี่ยให้ไม่ใหญ่เกินตัวหัวบีบของเรานะครับลักษณะนี้นะครับแล้วก็เพื่อให้เวลาที่เราใส่ส่วนประกอบลงไปแล้วเขาไม่ไหลออกนะครับลงมาจากถุงบีบประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับเราหมุนแล้วดันกลับเข้าไปแบบนี้ครับใส่ไว้ในแก้วหรือภาชนะที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกแบบนี้นะครับแล้วก็ถ่ายส่วนผสมนะครับลงในถุงบีบครับหมุนปลายถุงบีบถ้าเรายังไม่ใช้งานใช่ไหมครับเราก็ทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยเวลาที่เราจะใช้งานเราก็แค่ปลดล็อกเขาออกปุ๊บง่ายๆแบบนี้ก็พร้อมใช้แล้วครับ เอแคลร์นะครับเราจะอบสองอุณหภูมิครับเราจะเริ่มที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาสิบห้านาทีนะครับพอเขาขึ้นตัวดีแล้วนะครับแล้วก็ด้านนอกเนี่ยสุกดีเราลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับแล้วอบต่ออีกห้านาทีในการลดอุณหภูมินะครับเราต้องการให้ภายในตัวเอแคลร์เนี่ยเขาแห้งสนิทนะครับเพื่อที่เวลาออกจากเตาอบแล้วเขาจะไม่ยุบตัวครับทิวลิปโฉมใหม่นะครับเรามีการเปลี่ยน packaging นะครับและสำหรับรุ่นสีเข้มและสีน้ำตาลนะครับเราก็จะมีโปรโมชั่นให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถลุ้นได้ถึงสองต่อนะครับต่อแรกของเรานะครับอยู่ในช่วงของมิถุนายนถึงกันยายนเป็นช่วงของการลุ้นทองครับสำหรับช่วงที่สองนะครับจะเป็นช่วงของการลุ้นของรางวัลครับเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาถึงสามสิบเมษายนปีหน้าเลยครับสำหรับรายละเอียดนะครับแอดไปได้เลยครับที่ แอท TulipCocoaRista ครับและวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแป้งของเอแคลร์หรือว่าตัวไส้ของตัวลาวาที่เราจะทำนะครับเราก็ใช้ผงโกโก้ตราทิวลิป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวสีเข้มตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับเริ่มต้นจากการใส่น้ำลงในหม้อนะครับตามด้วยผงวุ้นพักไว้เป็นเวลาห้านาทีครับในระหว่างนี้นะครับเราจะผสมแป้งข้าวโพดกับนมข้นจืด พอครบห้านาทีนะครับเราก็จะใส่ส่วนประกอบของน้ำตาลทรายเกลือผงโกโก้สีเข้มและนมข้นจืดอีกหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับนำส่วนประกอบไปตั้งไฟครับ พอส่วนผสมเดือดนะครับปิดความร้อนครับหลังจากที่เราปิดความร้อนนะครับน้ำแป้งที่เราพักไว้นะครับคนเล็กน้อยนะครับอย่าให้แป้งเขานอนก้นใส่ลงไปครับเสร็จแล้วจุดไฟอีกครั้งหนึ่งครับคนให้แป้งสุกดีครับพอเริ่มเดือดนะครับเราคนต่อสักประมาณครึ่งนาทีนะครับหลังจากนั้นปิดความร้อนครับผมยกออกจากเตาใส่ส่วนประกอบของเนยตามลงไปครับคนให้ละลายดีครับ ไส้ช็อกโกแลตลาวาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะทำให้ส่วนประกอบนะครับเย็นลงโดยการหล่อบนชามน้ำแข็งครับส่วนประกอบตัวไส้ลาวานะครับหลังจากที่เย็นลงเราจะย้ายไปใส่ในถุงบีบนะครับส่วนตอนนี้ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะนำตัวเอแคลร์ของเรานะครับมาพักบนตะแกรงให้เย็นสนิทครับตัวแป้งเอแคลร์ของเรานะครับหลังจากอบเสร็จนะครับเวลาที่เรายกขึ้นเขาจะมีลักษณะที่เบามากทีเดียวถ้าเผื่อสมมติเขาหนักแปลว่าไม่ค่อยพองนะครับเราเอาตะเกียบนะครับปลายแหลมจิ้มด้านบนครับ เดี๋ยวพลจะใช้ดาร์กช็อกโกแลตของทิวลิปตัวนี้นะครับลักษณะของเขาจะเป็นเหรียญดังนั้นเราไม่ต้องมาสับนะครับแล้วก็ละลายได้ง่ายเราจะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมนะครับละลายในไมโครเวฟได้เลยครับ ข้อดีของการใช้ดาร์กช็อกโกแลตของทิวลิปตัวนี้นะครับ นอกจากละลายง่ายแล้ว เขายังสามารถเซตตัวได้ที่อุณหภูมิห้องด้วย หลังจากที่เซตตัวดีแล้วเราพร้อมรับประทานเลยครับ ข้อดีของเอแคลร์สูตรนี้นะครับ ก็คือว่าเอแคลร์ส่วนมากเนี่ยเวลาที่เขาขายกันใช่ไหมครับ เขาจะแช่ในตู้เย็น ซึ่งเวลาที่แช่ตู้เย็นแล้วตัวแป้งเนี่ยครับ ก็จะกลายเป็นแป้งเอแคลร์ที่แบบนิ่มๆ ถ้าเผื่อเราไม่เก็บในตู้เย็นนะครับ เก็บได้หนึ่งวัน ดังนั้นเวลาที่เรายังไม่เก็บในตู้เย็นนะครับ ตัวแป้งก็ยังจะคงกรอบอยู่ ตัวไส้ก็จะเป็นลักษณะลาวาเยิ้มๆแบบนี้ครับ ในหนึ่งคำเล็กๆนะครับ เราสามารถได้รสชาติของช็อกโกแลตในสามเนื้อสัมผัส ลองทำกันดูนะครับ